เราจะลงสีรอบเดียวนะคะ ข้างล่างเราจะลงเป็นสีเทานิกาโอะ 8.12 กับ 8.18 อย่างละครึ่งหลอด ใส่ไฮโดรเจนที่ 6% ส่วนข้างบนเราจะใช้เราจะทำสีน้ำตาลมอคค่านะคะ เราจะใช้ A27 นะ A27 ใส่ร่วมกันกับ A44 นะคะ A27 1 หลอด A44 ครึ่งหลอดนะคะ อันข้างบนนะไฮโดรเจน 6% วิธีการย้อมข้างบนเราก็จะเว้นโคน 1 นิ้วนะคะ แต่ตอนนี้หลักๆของเราคือเราจะ ทำ dip dye ข้างล่างก่อน อันพวกนี้ขึ้นไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ เอายางมามัด
ยาง
มีอยู่จ้ะ ได้แล้วค่ะพี่ก๊อฟ
มีผสมอะไรบ้าง
เราจะมาดูพี่ก๊อฟผสมสีนะคะ เอาถ้วยใหญ่นี่จ้ะ
ตัดปลายหลอดใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าเราใส่แค่ครึ่งหลอด
อ๋อ
เอามานี่ ไหนแป้งอยู่ไหนเอามา
นี่ครับ
จ้าใส่ไป อันนี้นิกาโอะเบอร์อะไรคะ
อันนี้นิกาโอะเบอร์ 8.12
8.12 นี่ตัวนี้นะคะเอาใส่ไปครึ่งหลอดค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะตีลงมา 8.12 ครึ่งหลอดนะคะ สีนิกาโอะนะ 8.12 ครึ่งหลอดค่ะ จะเป็นสี บอลอ่อนประกายเทาเหลือบม่วง
บลอนออน
ใส่ไปครึ่งหลอดนะ บอลอ่อนประกายเทาเหลือบม่วง แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็น 8.18 ชื่อของเขาก็คือบอลอ่อนประกายเทาเหลือบน้ำเงิน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้แม่สีในการหักล้าง เพราะว่าเขามีม่วงมีน้ำเงิน
ครับ อันนี้ถึงอันนี้ครึ่งหลอดยังครับ
ครับ อย่างละครึ่งจ้า
อย่างดีนะครับ
ไฮโดรเจน 6%